เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 14 มีนาคมนะคะนายชุมพลจันจรัสวัฒนา นายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายสาครอิ่มพันชัย นายชัยพจน์สุนทรโลหิต รองนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาคร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครสมุทรสาคร ได้เดินทางประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือประชาชน หลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางและจอดรถ ในเส้นทางกิจกรรมการแข่งขันเดินวิ่ง สุขาภิบาลท่าฉลอม มินิมาราธอนครั้งที่ 1 ที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมนี้ ซึ่งได้เดินแจกแผ่นประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนที่อยู่สองฝั่งถนนสุทธิวาฒวิถี และถนนถวาย โดยประชาชนส่วนใหญ่ก็ให้การต้อนรับในความร่วมมือในครั้งนี้เป็นอย่างดี โดยเป็นการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวท่าฉลอมนะคะที่มีบ้านพักอาศัยอยู่ในเส้นทางวิ่งบริเวณกศน.ตำบลท่าฉลอม ถนนสุทธิวาฒวิถีและถนนถวาย หลีกเลี่ยงเส้นทางและการจอดรถริมถนนในช่วงเวลา 4 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาของวันที่ 19 มีนาคมนี้ เพื่อความสะดวกและความปลอดภัยของนักวิ่ง โดยรถตามบ้านเรือนประชาชนและรถนักวิ่งนะคะ สามารถนำมาจอดไว้ที่บริเวณลานตลาดนัดวัดช่องลม วัดแหลมสุวรรณาราม และลานจอดรถโรงเรียนอนาลัยทั้งสองฝั่ง ด้านนายกเทศมนตรีนครสมุทรสาครเปิดเผยนะคะว่า งานเดินวิ่งสุขาภิบาลท่าฉลอมมินิมาราธอนครั้งที่ 1 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 19 มีนาคมนี้ ณ บริเวณสะพานสตรีทอาร์ตท่าฉลอม จึงอยากขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครค่ะ โดยเฉพาะชาวท่าฉลอมนะคะ ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อต้อนรับนักวิ่งที่มาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทย พร้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวของตำบลท่าฉลอม และจังหวัดสมุทรสาคร ให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับวันนี้ทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครสมุทรสาคร ร่วมกับสมาชิกสภาแล้วก็ กองการศึกษา แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเทศบาล ได้มารณรงค์นะฮะขอความร่วมมือ กับประชาชนนะฮะซึ่งทาง เทศบาลได้ร่วมกับจังหวัดสมุทรสาครและอบจ.ได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล สุขาภิบาลท่าฉลอมมินิมาราธอนครั้งที่ 1 ในวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 นี้นะครับโดยเริ่มตั้งแต่เวลา ตี 4 ถึง 9 โมงเช้านะฮะณบริเวณสะพานวัดช่องลม จึงขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางการจราจรการจอดรถ นะครับโดยเส้นทางเนี่ยเราจะเริ่มบริเวณสะพานวัดช่องลมหรือสะพานสตรีทอาร์ต นะฮะวิ่งออกไปทางถนนสุทธิวาฒวราราม 11 โลนี่ออกทางซ้ายมือ นะครับไปทางบางยะแพรก ส่วนฟันลันจะวิ่งออกขวามือ นะครับวิ่งไปแล้วก็วิ่งไปวงเวียนแล้วก็อ้อมถนนถวายกลับเข้า สะพานวัดช่องลมนะครับดังนั้น ทางเทศบาลนครสมุทรสาครจึงขอความร่วมมือประชาชนนะฮะในการ เก็บสิ่งกีดขวางการจอดรถนะครับซึ่งรถเนี่ยถ้าไม่มีที่จอดเนี่ยก็ ให้ไปจอดที่บริเวณ หน้าศาลเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็บริเวณโรงเรียนอนาลัยซึ่งทางเทศบาลได้ประสานงานกับ ทางเจ้าของสถานที่ดังกล่าวแล้วนะฮะดังนั้นก็ขอรณรงค์นะฮะให้พี่น้องชาวตำบลท่าฉลอมเนี่ยได้ร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับต้อนรับ นักวิ่งนักท่องเที่ยวที่จะมา วิ่งกับเรานะฮะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวการรณรงค์ สุขาภิบาลท่าฉลอม นะครับแล้วก็โปรโมทการท่องเที่ยว สะพานสตรีทอาร์ตหรือสะพานวัดช่องลมของพวกเรานะฮะขอให้ทุกคนร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ครับ